กลับมาพบกันอีกคลิปนะครับ ในคลิปนี้ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ ตรงทางเข้าของโรงรถจักรธนบุรีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปที่สถานีธนบุรีก่อนนะครับมีนัดกับ ครอบครัวของน้อง FC รถไฟตัวน้อยคนหนึ่ง ก็น้องบอกว่าอยากมาดูพี่ๆเขาจุดเตารถจักรไอน้ำกันครับไว้เรามาติดตามกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ครับตอนนี้เรามาอยู่กับ น้องวินแล้วก็ครอบครัวนะครับน้องวินทักทายกล้องหน่อยครับทักทายหน่อยทักทายหน่อย ชื่ออะไรครับ
กวินครับ
ชื่อน้องกวินนะครับเห็นคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าน้องชอบรถไฟมากเลยเพิ่งมางานเอเชียแปซิฟิกเรล เมื่อหลายวันก่อนนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปที่โรงรถจักรกัน
ไม่รู้เหรอ
แต่เซลซีเปิดเพลงเศร้าเลย พี่ไทยเปิดเพลงเศร้าอ่ะ
ถามผิดถาม
เปิดเพลงเศร้า
เออเชี่ยยัง
ตอนนี้เราก็มาเจอกับน้องๆนะครับมาทักทายกล้องหน่อย
ครับ
วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
นี่มาขัดรถจักรไอน้ำครับ
มาช่วยขัดรถจักรไอน้ำนะครับนี่อันนี้น้องขาประจำของเราวันนี้มาทำอะไรครับ
มาขัดไอน้ำครับ
มาขัดรถไอน้ำเหมือนกันนี่จริงๆยังมีน้องอีกหลายคนนะครับไว้เดี๋ยวผมหันกล้องให้ดู ก็ถ้าหันไปด้านหลังก็จะเห็นว่า มีน้องๆมาช่วยกันขัดอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็น ก็เดี๋ยวอีกสักพักคนคงจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อยากไปยังเลยงานที่ไบเทค แต่ ไปกี่ครั้งติดเรียนทุกครั้งเลย
ใครที่กำลังมองหาสินค้าลายรถไฟ เช่น เสื้อยืดสั่งทำพิเศษ พวงกุญแจ แก้วน้ำ กระติกน้ำ แผ่นรองแก้ว สินค้า limited และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เรียวแฟน สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ วอแหวน สระแอ ฟอฟัน นอหนู ร้านค้า Lazada และ Shopee ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านเอาไว้ที่ด้านหน้าของวิดีโอนะครับ
ตู้เนี้ย ตู้ไม้ใช่ไหมน่าจะเอาไปปรับปรุงเข้ากับรถจากไอน้ำมาก
จะไปขโมย
อันนี้ พี่ช่างเครื่องกับคนขับนะครับก็กำลังจะ เตรียมพร้อมรถเบอร์ 11 คันนี้เพื่อออกไปใช้งาน
เซนปื้ม 4111
เห็นเขาบอกว่าอันนี้เดี๋ยวจะไปวิ่งรถชานเมืองใช่ไหม
ใช่ครับ
รถธรรมดา
เลข 3รถชานเมือง นี่ครับตอนนี้เขาเริ่มปลดหอพ่วงแล้ว มาลองดูซิว่าไมค์ที่เราใช้วันนี้จะเก็บเสียงได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้เบอร์ 4111 รถจาก ALS เนี่ยถ้าสังเกตตรงท้ายๆก็เครื่องกั้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับไฟติดแล้ว เดี๋ยวรถก็จะไปเปลี่ยนทิศทางแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาทางสถานีธนบุรีเพื่อไปวิ่งรถชานเมืองต่อไปครับ อันนี้หัวรถจักรที่เสร็จจากภารกิจนะครับ กำลังจะกลับเข้ามา เติมน้ำมันกันที่ โรงรถจักรธนบุรี
เพราะ ลูกใครวะ
อันนี้เป็นหัวรุ่น 44 นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นควันแรกแล้วนะครับ ตอนนี้ ฟ้ากำลังสวยเลย ตอนนี้เป็นเวลา 5:45 ของวันที่ 2 เดี๋ยวพรุ่งนี้รถก็จะออกวิ่งไปสถานีฉะเชิงเทราครับ อันนี้เขาก็กำลังทำสับเปลี่ยนนะครับเอาหัวรถจักรที่เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จ ไปเข้ารางถัดไป
โอ้โหไอ้เหี้ยอากาศแตก ไอ้เหี้ยสยองขวัญมาดังนี้ขึ้นเนี่ย เหมือนตอนคุณถ่าย83ที่คุณลาเนี่ย คุณถ่ายมา
ตอนนี้ก็เริ่มเห็น ตัวที่เป็นไอน้ำออกมา จากตัวหม้อน้ำแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือผู้อยู่เบื้องหลัง การออกวิ่งของรถจักรไอน้ำนะครับอันนี้คุณลุงมา เช็ดทำความสะอาดรถด้วย น้องๆคนรักรถไฟ มาเป็นกองเชียร์บางคนก็มาถ่ายรูปบางคนก็มาช่วยเช็ดเนี่ยอันนี้นะครับน้องบอกว่ามาเช็ดรถครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาครั้งแรกเลย
พูดดังๆหน่อย
ใช่ครับมาครั้งแรกเลยครับ
มาครั้งแรกแล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตื้นใจครับ
ตื่นเต้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รถก็ออกวิ่งแล้วเนาะ
ครับ
แต่วันนี้มาถ่ายรูปหรือมาอะไรกันเนี่ย
มาเช็ดครับ
มาเช็ดเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
ว้าวสุดยอดเลย
อันนี้มาช้าสุดครับ
มาช้าสุด ไหนมาช้าสุดเป็นไงไหนพูดสิ
ก็มา <laughs> เขาขัดกันหมดแล้วครับผมมาพาเพิ่งจะได้ขัด824คันเดียว
ขัดกันหมดแล้ว อย่างทันได้ขัดอยู่คันเดียวแล้วนี่ล่ะนี่ขาประจำว่าไง
ใช่ครับ ก็
สนุกดีครับ
สนุกดี วันนี้มากี่โมงเนี่ย
ตั้งแต่เช้าเลยผมมาตั้งแต่เที่ยง
เช้า 9-10 โมงครับ
แต่9 โมงอะ
โอ้10 โมงพี่ยังนอนป่วยอยู่เลย
เอามือออกหน่อยดิ
ขอบคุณครับ นะครับเรามาถ่ายวิดีโอหมู่กัน1 2 3เฮ้ อันนี้รถก็เริ่มติดเตาแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับนี่เรามาอยู่กับน้องๆแล้วก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรียวแฟน ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน